สวัสดี ไอ้ปากกากาแล็กซี่เนี่ยนะ มันอยู่ดีๆมันก็ดีอยู่นะ แต่ถ้ามันหักคารูแบบเนี้ยทำไงล่ะ เอาออกจะเอาออกยังไงล่ะ เออ ไปลองดูนะ ไอ้กาวแท่งๆเนี่ยไอ้กาวแท่งๆที่กาวที่กาวปืนเนี่ย ลองดูซิว่ามัน ถ้าเหลามัน ยัดมันเข้าไปได้นะ เหลายัดมันเข้าไปได้แล้ว ทำให้มัน ดูดเป็นกาวออกมามันจะได้ไหมเนี่ย ก็ต้องลองเหลาดูก่อนเนี่ย เข้าพอดีไหมเนี่ย ถ้ามันเข้าได้มันก็น่าจะติดกันได้แล้วก็ ก็ น่าจะเอาออกได้นะ เออ ลองเนี่ยเอาไฟลน อันนี้พอเป็นอ่าเป็นละลายแล้วเป็นกาวแล้ว ก็ลองยัดเข้าไป เดี๋ยวรอมันแห้งสักแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง ถ้ามันแห้งมันก็น่าจะออกมาได้นะ ถ้าออกไม่ได้ก็นี้ก็ตันรูเลยเข้าอยู่ในรูเลยกาวเกลืออยู่ในรูคราวนี้ก็เละอยู่ในเครื่องเลย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรต่อเลย แต่ถ้าออกได้ก็ โอเค ก็โชคดีไป เออเอ้ยเริ่มจะแห้งแล้วนะ ถ้ากาวมันแห้งนี่ ถ้าดึงมัน ออกมาเนี่ยมันก็ บิงโกโชคดีเลยอันนี้อ่ะค่อยๆดึงนะ ดึงออกมา เอออ่ะชิบหายแล้ว อ้าวชิบหายแล้วขาดเลย <laughs> เหี้ย เอา แตงคารู ตายแล้ว ทำไงล่ะครับเนี่ยอ้าวหลุดเว้ยเฮ้ยมาแล้วสุดยอดจริงๆเอาลองดูนะ ลองไปทำดูแล้วกันกา <laughs> ปากกาคารู <laughs> นี่ฮะเป็นที่มาปากกาคารู <laughs> สุดยอด